สวัสดีครับผม รีวิวมีดหนึ่งเล่มนะครับผมเป็นซามูไรทันโตะเล็กนะครับ เป็นกาดทองเหลืองนะครับ หมุดโมเสกนะครับ เป็นชุดไม้พยุงดำนะครับดำลายนะครับ ใบมีดผมทำเป็นผิวดำนะครับ ข้างนี้เป็นผิวไฟลอยค้อนนะครับ ส่วนข้างนี้เป็นร่องลงไปเลยนะครับ คอก็ทำเป็นผิวไฟลอยค้อนนะครับ ครับผมเป็นเหล็กตลับลูกปืนนะครับผม ใบยาว 3.7 นิ้วครับ ใบกว้างไม่ถึงนิ้วนะครับ ใบกว้าง7 หุนนะครับ สันหนา 5 มิลนะครับผม ส่วนด้ามไม้พยูงนะครับ ยาว 4.2 นิ้วนะครับ ครับผมเล่มนี้นะครับผม พร้อมฝักนะครับ ราคานะครับ 2,500 รวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ